องสามสี่ ห้าโอเค ที่เขารู้สึกกับเราเป็นยังไงกันแน่นะก็คือเรียกว่า แปดถ้วยเจ็ดไม้ ไม้เท้าเนี่ยซับซ้อนและในจิตใจแปดดาบไม่โสดนะไม่โสดสนิทคนคนนี้ที่เราพูดคุยแบบคุยกันคุยกันจังคุยกันกันคนนี้ทำเหมือนมาจีบมาชอบพอเราอะไรอย่างเงี้ยนะอืมคุยน่าดูเลย คุยกับแบบ happy มีความสุขนะนะคะ เนาะแล้วก็ในเรื่องของห้าดาบหนึ่งเหรียญอ่ะมีโอกาสวันข้างหน้ามีโอกาสที่จะมาคบเป็นแฟนกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะอืมเนาะ ก็ ต้องดูว่าเขายังคงมีคือ เหมือนจะมี ในความสัมพันธ์ครั้งเก่ากับคนเก่ายังคาราคาซังอยู่เนาะยังคาราคาซังอยู่ในจิตใจเขาแล้วก็เรียกว่าปรึกษาหารือเรานะปรึกษาหารือเราอ่า ก็มีเรานั่งอยู่ในใจละโอกาสในวันข้างหน้าก็คือกุมหัวใจเขาได้นะเออ พยายามต่อไปสิรานีสู้ๆ เออ กองสามเนี่ยมันเป็นเหมือน เอ่อเจอเจอกันเหมือนเป็น แนะนำกันมาแนะนำมามาเจรจามาพูดคุยกันมาจีบกันอะไรเงี้ยอืมนะคะ เอออารมณ์เหมือน ทางนู้นเขาแบบ เหงาเหงาเศร้าสร้อยอะไรพวกนี้นะต้องการคนที่พูดคุยกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรทำนองนั้นน่ะเออฮะแนวเป็นแบบว่า แอล จี บี ที คิว ด้วยนะอืมเรียกว่า อืมใจจริงๆก็อยากที่จะคบหาใหม่เหมือนกันนะอืมนะแต่ปิดบังความรู้สึกเหมือนกันนะเหมือนเป็นเพื่อนเลยความรู้สึกเหมือนเพื่อนรู้ใจเพื่อนสนิทกันมานะทุกอย่างแต่ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกนี้ไว้นะแบบ แอล จี บี ที คิว อ่ะอืมนะฮะใจก็อยากลึกๆอยากอยากมีสัมพันธ์มากกว่านี้เออแต่เป็นความรักที่ปิดบังปิดบังซ่อนเงื่อนอ่ะเออนะผู้ชายคนนั้นอ่ะเออคนคนนั้นอ่ะอืมที่คุยกับคุณอ่ะอืมเรียกว่าให้คำปรึกษาดีเป็นเพื่อนกันมาดูดีกันหมดแต่ลึกในจิตใจเขาก็อยากอยากเปิดเผยความในใจที่อึดอัดเหลือเกินนะเป็นแนวแนวแนวความรักแบบ แอล จี บี ที คิว เลยนะทำนองนั้นนะอืม เขาคนนั้นโอ้ขึ้นเป็นสองถ้วยนะเออนะคะ โอ้ อ่า อ่าราชาถือเงินแปดดาบ Queen Swords หกหกเคยเลิกกันไปแล้วเนี่ยเออ เคยเลิกกันไปแล้วนะเคยเลิกกันไปแล้วแล้วก็กลับมา กลับมาคบหากลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่เนาะอืมเคยเลิกกันไปแล้ว ด้วยความที่ตัวตนของคุณก็ตรงไปตรงมานะฮะถ้าอะไรขัดหูขัดตาคุณไม่ได้ดังใจคุณก็โอเคบ๊ายบาย say goodbye อะไรเงี้ยแต่ว่ามีการ sparking กันใหม่มีการพบเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเรียกว่าสานสัมพันธ์กันนะคะแสดงว่าคนคนนั้นก็คือกำลังที่จะเข้ามาครอบงำจิตใจคุณนะอืมเนาะ คนนั้นก็คือโอ้ Hangman กับ The Moon โอ้ Hangman The Moon ก็คุยคุยในโลกออนไลน์ซะมากกว่าคุยแล้วก็หายไปนะอืมห้าห้าไม้เท้าแปดคุยเหลือเกินแต่คุยหลายคนนะเนี่ยอืมคุยเยอะแยะไปหมดมีความสุขในการแชทคุยกับคนนั้นคนนี้นะแล้วก็ เขาคนนั้นก็คือเรียกว่าหายไปแล้วอืมหายว่าไปในโลกออนไลน์แหละเออเนาะ โอเค